สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพล ของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้วนะครับ มาในวันนี้ผมจะมามอบของขวัญพิเศษ นะครับ เนื่องในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ให้กับ เพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube Account ซินแสหมิงที่น่ารักทุกท่านนะครับ ให้กับเพื่อนๆทุกๆราศีของผมเลย แล้วผมก็จะมา บอกถึง สิ่งสำคัญเป็นคัมภีร์ชีวิตบางอย่าง นะครับ อันนี้ครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีตุลและลัคนาราศี เมษ ชาวลัคนาราศีตุล นะครับ มีดาวเจ้าเรือนการงาน เป็นดาวจันทร์ นะครับ และมีดาวเจ้าเรือนแห่งความรักเป็นดาวอังคารหรือ มานะครับ ส่วนลัคนาราศีเมษเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนการงานคือดาว เสาร์หรือซัเทิร์น และมีดาวเจ้าเรือนความรักคือดาววีนัสหรือดาวศุกร์ นะครับ ดาวพระศุกร์นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับ มันมีนัยยะสำคัญตรงนี้ว่า ถ้าเมื่อใด นะครับ การงานของคุณ มีความ เจริญก้าวหน้า มันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศี ตุลนั้น เมื่อการงานของคุณมีความเจริญก้าวหน้า มันจะส่งผล ให้คุณ สามารถที่จะต่อยอด ไปทำสิ่งอื่นๆที่คุณแพลนไว้ก่อนหน้านี้ได้แบบง่ายอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียว นะครับ และชาวลัคนาราศีตุลพอเวลาดาวการงานมันมีความเจริญก้าวหน้านั้น นะครับ มันจะไปดึงดูดสิ่งที่เรียกว่า ธุรกิจที่2ที่3เข้ามา ได้แบบรวดเร็ว มาก นะครับ ชาวลัคนาราศีตุล นะครับเช่นกันถ้าเมื่อใด ความรักของคุณมีความ success มีความรู้สึก ก้าวหน้า มันแปลกนะครับมันก็จะดึงเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเข้ามาให้คุณได้แบบอัศจรรย์เช่นกันมันมาคู่ๆกันเลยครับผมจะให้คุณไปสังเกตดูให้ดี นะครับ ช่วงไหนที่คุณมีความรักการงานก้าวหน้าความรักไปได้ดีโอ้โหมันดึงดูดการเงินเข้ามาได้อย่างดีมากเลย ดึงมาได้อย่างดีมากเลยนะฮะ เป็นเรื่องอัศจรรย์มาก ส่วนในเรื่อง ของ การงานและความรักสำหรับชาวลัคนาราศีตุลถ้าเมื่อไหร่การงานมันดาวลง มันไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณคิดคุณมีความรู้สึกว่าคุณติดล็อกในเรื่องการงานผมมีเคล็ดลับแนะนำคุณอย่างนี้นะครับ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความสัมพันธ์ที่เด่นชัดเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว ถ้า ครอบครัวคุณอยู่คนละที่คนละทางกันเช่นคุณพ่อคุณแม่คุณอยู่ คนละบ้านกับคุณนะ ผมให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยหาเวลากลับไปไหว้บุพการีกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ นะครับเอาเงินไปให้ท่าน ในขณะที่การงานคุณติดๆเนี่ยแหละการเงินคุณติดๆนั่นแหละแต่ให้คุณเอาเงินของคุณเนี่ยให้ท่าน คุณให้แล้วก็ให้อีก เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ด้วยกฎเกณฑ์แห่ง astrology และโหราศาสตร์ตรงนี้แหละครับ สังเกตให้ดีนะครับเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากและผมเองคนเป็นซินแสปีนี้ผมเป็นซินแสมา24เข้า25ปีแล้ว เรียกว่าเบญจเพสทางอาชีพซินแสแล้ว นะครับทำมาอาชีพเดียวโดยตลอด เห็นคนมาเยอะมากสิ่งเหล่านี้นำมาบอกคุณได้อย่างชัดเจนและคุณเอาไปปรับไปใช้ได้แบบที่เรียกว่า เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยครับคุณเอาไปใส่น้ำแล้วทานได้เลย นะมาบอกกันแบบนี้เลยนะครับ และสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ที่เมื่อใดความรักของคุณเกิดไม่เป็นไปอย่างใจคิดมันติดขัดมันติดล็อกมัน ไม่ทำให้คุณ รื่นรม หรือคุณอกหักอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ผม แนะนำให้คุณนั้น นะครับ เดินทาง เดินทางหรือเปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการให้มีการเดินทางให้มีการเคลื่อนไหวอย่าไปอยู่นิ่งถ้าชาวลัคนาราศีตุลนั้นติดขัดเรื่องความรักเมื่อไหร่และคุณไปอยู่นิ่งจมจ่อมทุกหาเหวอะไรของคุณ แซดหรืออะไรก็ตามมันจะดึงพลังงานของตัวคุณเองไปได้แบบน่าอัศจรรย์เหมือนกัน ฉะนั้นให้คุณลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่และเดินทางเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเองอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมจะบอกกับ เพื่อนๆแฟนเพจของผมทุกท่าน ส่วนชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนการงานของคุณคือดาวเสาร์หรือ Saturn และดาวเจ้าเรือนความรักของคุณคือดาวศุกร์หรือวีนัส ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยโดยต้นทุนของคุณนิสัยของคุณเป็นคนที่มีความใจร้อนอยู่แล้ว นะครับทำอะไรก็จะต้อง ให้มันเป็นไปอย่างใจที่คุณต้องการมีความเป็นผู้นำสูงแต่บางคนก็มีความสุดโต่งในเรื่องความคิดอย่างมาก ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมันเป็นเรื่องที่แปลกอย่างหนึ่งคือดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับมันเป็นดาวที่ส่งผล ในลักษณะที่ว่า คุณมีเวลามีอารมณ์ที่ดีมีอารมณ์ที่มันแบบ เขาเรียกว่ามีพลัง คุณจะทำงานได้แบบไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยทำงานได้แบบทุ่มสุดตัวทำงานได้แบบ full option ทำงานได้แบบ โอ้โหเรียกว่า ถึกเป็นวัวเป็นควายเหมือนกันละครับ นะครับนั่นคือลักษณะการทำงานของชาวลัคนาราศีเมษเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบร้อนๆแรงๆอยู่แล้ว และถ้าเกิดว่าคุณ นะครับ ช่วงไหนงานของคุณมันติดขัดหรือมันดาวลง ชาวลัคนาราศีเมษก็จะหมดไฟเอาดื้อๆครับ มันจะตรงข้ามกันเลย คือไม่มีตรงกลางอะ ช่วงไหนที่ลุยการงานก็ลุยเต็มที่ช่วงไหนที่มันมอดมันก็ดับมอดไปเลยเหมือนกันอันนี้คือชาวลัคนาราศีเมษ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นเวลารักใครก็จะรักแบบร้อนแรง รักแบบเขาเรียกว่า มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าอย่างมากผมแนะนำชาวลัคนาราศีเมษอย่างนี้นะครับ ถ้าช่วงใดคุณรู้สึกว่าการงานของคุณมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการมันไม่ happy มัน unhappy โดยปกติคุณเป็นคนมีความทำอะไรคุณมีความทุ่มเทอยู่แล้วถ้าช่วงไหนคุณรู้สึกว่าการงานคุณมัน drop คุณอย่าไปฝืนครับ ให้คุณพักมันไว้ก่อน แล้วไปหากิจกรรมอะไรก็ตามซึ่งมันเป็นความรู้สึกทำให้คุณตื่นเต้น ทำให้คุณได้มีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวคุณไปหากิจกรรมพวกนี้ทำคุณไปหาของคุณเองแล้วกันว่ามันคือกิจกรรมอะไรของคุณนะครับ แล้วมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกดีขึ้นมีความรู้สึก เดินกลับได้ชาร์จแบตขึ้นแล้วเดี๋ยวการงานมันจะกลับเข้ามาดีได้เหมือนเดิม เช่นกันถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้าชาวราศีเมษในครั้งใดที่คุณไม่สมหวังหรือคุณผิดหวังในเรื่องความรัก เหมือนกับคุณไปตามคนคนหนึ่งสมมติคุณเป็นผู้ชายชาวราศีเมษไปตามตื้อผู้หญิงคนหนึ่งตามตื้อยังไงเขาก็ไม่สนใจคุณ จะไปตามตื้อตามง้อยังไงเขาก็ไม่สนใจคุณไม่อะไรกับคุณทั้งสิ้นผมแนะให้คุณพักความรักอันนี้ไว้ เพราะยิ่งตามไปเนี่ยเขาจะมองคุณเป็นวัวเป็นควายเลยครับ คือมองคุณไม่ได้มองว่าคุณเป็นคนที่มีความถึกหรืออดทนนะเขามองคุณว่าทำไมมึงนี่แม่งเป็นคนขี้ตื้อเซาซีแบบเนี้ย ผมแนะให้ชาวราศีเมษถ้าช่วงไหนความรักคุณไม่สมหวังให้คุณดึงตัวเองกลับมาอยู่เฉยๆนะครับกลับมาอยู่เฉยๆแล้วก็ ฝืนตัวเองหมายความว่าแทนที่คุณจะเคยไปตามใส่ใจมากให้คุณพักตรงนี้ไว้เลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งความรักอันนี้แหละครับมันจะกลับมาหาคุณเองในจังหวะที่คุณเบื่อคุณท้อและคุณเซ็งแล้วอันนี้เป็นกฎ แห่งความอัศจรรย์ที่สุดที่ผมสังเกตเห็น ชาวลัคนาราศีเมษมาตลอดชีวิต นี่คือของขวัญพิเศษสำหรับผมนะครับซินแสหมิงอาจารย์แจ็คกี้หมิงอาจารย์พงศดายุนาคทองนะครับ มามอบให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลและลัคนาราศีเมษทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีมีความสุข มีความสุขมีความสำเร็จคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังตั้งใจทุกประการขอให้มีความสุขทุกๆท่าน